ข้าแต่พระราหู บรมเทวโพธิสัตว์ ข้าพเจ้าขอตั้งสัตยาธิษฐาน ท่านมีอิทธิฤทธิในทุกประการ จงประทานให้แก่ปวงข้าผู้ศรัทธา เมื่อไปประกอบกิจ ในสุจริตศรัทธามหาศาล จงสำเร็จกิจในทุกประการ เป็นที่ชื่นบานศรัทธาในมหาชน บังเกิดความเจริญรุ่งเรือง ด้วยราบยศเกียรติสรรเสริญสุข และได้ธรรมปัญญา ดุจองค์พระราหู ได้ธรรมจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเลย ขอให้เป็นมหามงคล บันดาลดล ให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดี เกิดขึ้นแก่ประเทศชาติ พระพุทธศาสนา ถวายเป็นพระราชกุศล แด่องค์พระมหากษัตริย์ พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ข้าราชการ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ทุกคนทุกท่าน ประชาชนทุกหมู่เหล่า ปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย บิดามารดาครูอาจารย์ บริวารบริษัท ในทุกสถาน ขอองค์เทพพระราหูทรงครุฑ
ขอองค์เทพพระราหูทรงครุฑ
บรมเทวโพธิสัตว์
บรมเทวโพธิสัตว์
จงจำไว้ว่า
จงจำไว้ว่า
ข้าพเจ้าเป็นผู้ศรัทธา
ข้าพเจ้าเป็นผู้ศรัทธา
ในบุญกิริยาที่ได้ประกอบนี้
ในบุญกิริยาที่ได้ประกอบนี้
จงเป็นที่จดจำ
จงเป็นที่จดจำ
ประสิทธิ
ประสิทธิ
ในมงคล
ในมงคล
จากพระองค์ท่าน
จากพระองค์ท่าน
จากนี้สืบ